สวัสดีค่ะคลาสเรียนนวดหน้าของครูธัญนะคะ มีคลาสเรียนอะไรบ้าง และสอนอะไรบ้างหลายคนถามมาเยอะมากเลย วันนี้ครูธัญเปิดสอนทั้งหมดนะคะ มี สี่ หลักสูตรนะ หลักสูตรแรกเป็นการนวดยกกระชับปรับรูปหน้า โดยการใช้ สอง มือของเราเนี่ยแหละค่ะ ในการนวดเนาะศาสตร์นี้บอกเลยว่าครูธัญรวบรวมสุดยอดของศาสตร์มารวมกันไว้ในการนวดหน้าสไตล์อากีล่าศาสตร์แรกเลยเป็นศาสตร์การเดนน้ำเหลืองจากประเทศอินเดียนะคะ และศาสตร์ที่สองเลยเป็นการกดจุดจากประเทศญี่ปุ่น ศาสตร์ที่สามนะคะเป็นการเหลาหน้าของประเทศเกาหลี และศาสตร์ที่สี่นะคะเป็นการนวดหน้าของไทยเรา ซึ่งครูธัญเนี่ยนำท่าที่เป็นสุดยอดของแต่ละศาสตร์เนี่ยมารวมกันไว้ในท่านวดหน้าสไตล์อากีล่าทำให้ผู้หญิงของเราเนี่ยหน้าสวย firm เด้งกระชับริ้วรอยเนี่ยลดเลือนได้ เริ่มต้นเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนะคะ เราจะสอนตั้งแต่แบบเป็น step by step นะ ตั้งแต่การทำความสะอาดผิวหน้าเลย จนถึงการนวดฟื้นฟูผิวหน้า แล้วก็รวมเทคนิคสี่ศาสตร์ที่ครูพูดถึงนะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการนวดออฟฟิศซินโดรมให้กับลูกค้าได้รับการผ่อนคลายด้วยนะคะ ในหลักสูตรนี้ซึ่งเราได้รับการรับรองจากกระทรวง สี่ กระทรวงนะคะ ใครที่สนใจสามารถเรียนได้ และหลักสูตรที่สองนะคะ ที่ครูธัญเปิดสอนก็คือการกัวซาบนใบหน้าค่ะ ในการกัวซาบนใบหน้านะคะ เราจะมีการสอนเทคนิคการทำความสะอาดผิวก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเป็นการเดนน้ำเหลือง แต่การเดนน้ำเหลืองของการกัวซาของเราเนี่ยจะไม่เหมือนใคร แล้วก็จะไม่เหมือนการเดนน้ำเหลืองของการนวดหน้าด้วยนะ เพราะเราเป็นเทคนิคพิเศษ เทคนิคเฉพาะเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นในการปรับฟื้นฟูผิวหน้าก่อน เพื่อให้ได้รับการกัวซาแบบเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน บอกเลยว่าคนที่มีปัญหาริ้วรอยล่องลึกนะ หรือแบบทำงานหนักเครียดปวดหัว รู้สึกสายตาฝ้าฟางนะคะ รู้สึกแบบมัวมัวตามัวมัวนะคะ กัวซาเนี่ยช่วยผ่อนคลายได้ดีมากๆ นอกจากกัวซาผ่อนคลายแล้วนะคะ ยังทำให้หน้าเด็กหน้าสวยหน้า firm หน้าเด้งหน้ากระชับด้วยค่ะ และหลักสูตรที่สามนะคะ อันนี้ภูมิใจเสนอมากเพราะว่าในเมืองไทยยังไม่มีการเปิดสอนค่ะ ย้ำเลย เพราะว่าคลาสเรียนนี้ครูธัญนะ ไปเรียนไกลมาจากประเทศเกาหลีเลย ไปเรียนไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีมาเกือบสอง week เพื่อเรียนศาสตร์นี้โดยตรงนะคะ เป็นการที่ใช้แว็ก แว็กหน้าไม่ได้แว็กขนนะจ๊ะ แว็กหน้าเพื่อช่วยในเรื่องของริ้วรอยล่องลึก และคนที่มีปัญหาผิวหน้า คล้อยห้อยย้อยย้วยนะคะ การแว็กหน้าช่วยได้ จะเป็นการแว็กที่กระตุ้นตามจุดต่อมน้ำเหลือง พอทำออกมาเนี่ยเพียงแค่แบบว่าส่วนที่หนึ่งเองนะ หน้าก็แบบยกขึ้นแล้ว แล้วก็ผิวก็สว่างกระจ่างใสแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสุดยอดเทคนิคเลย คนที่เรียนนะคะคลาสแว็กหน้านะคะ จะได้ใบประกาศจากสถาบันชั้นนำของประเทศเกาหลี คุณไม่ต้องไปบินไกลถึงประเทศเกาหลี แค่ในเมืองไทยก็มีสอนแล้วจ้ะ และอย่างหนึ่งครูบอกเลยว่าชั่วโมงทำเงินสูงมาก ตอนนี้ยังไม่มีใครทำ ทำก่อนรวยก่อนสำเร็จก่อนนะคะ และหลักสูตรที่สามเลยค่ะ ก็คือการใช้พลังงานของหินหยกนะคะ เป็นการปรับฟื้นฟูผิวหน้า โดยการใช้พลังของหินเห็ดนะ ใช้หินเห็ดก่อนในการนวดหน้านะคะ แล้วก็ใช้เจโซเลอร์นะคะ ในการกลิ้งลงบนใบหน้า แล้วก็ใช้พลังงานของหินหยกนะคะ ช่วยบำรุงดวงตา ซึ่งตัวนี้เป็นการฟื้นฟูผิวหน้า คนที่ผิวหน้าโทรม คนที่ผิวหน้าที่แบบไม่ค่อยได้รับการบำรุงคอร์สนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยนะคะครูธัญมีทั้งหมด สี่ หลักสูตรในการสอน ทั้ง สี่ หลักสูตรเนี่ยเราจะมีการเรียนการสอนทั้งหมด สาม วันค่ะ ครูไม่ได้สอนแค่ให้คุณมีอาชีพนะ แต่ครูสอนวิธีการว่าคุณจะทำอย่างไร ให้สามารถสร้างรายรับได้เลยทันทีจากประสบการณ์ตรงเนี่ยครูธัญสอนมาทั้งหมดนะไม่ต่ำกว่า หก ปีเต็ม ครูธัญเนี่ยเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาสอนมาย่อยให้ลูกศิษย์เข้าใจแบบง่ายๆ หลายคนเข้ามาบอกครูคะหนูอายุเยอะแล้ว ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการนวดหน้ามาก่อน ไม่เคยทำมาก่อน แต่อยากใช้สองมือตัวเองเนี่ยค่ะในการสร้างรายรับ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะครูเรียนได้ไหมครูบอกเลยว่าเรียนได้ค่ะ แล้วก็ทำได้จริงด้วยมันไม่ได้ยาก เพราะครูเนี่ยบางคนพอมาปุ๊บครูจะเริ่มต้นจากการปรับ mindset คุณก่อน อะไรที่คุณบอกว่าทำไม่ได้ครูจะปูพื้นฐานเลยว่าคุณทำได้ ในวิธีการสอนนะคะครูสอนหมด และหลังจากนั้นสอนลงทุนอย่างไร ให้ได้เงินกลับมาได้เร็วที่สุด อันนี้จากประสบการณ์ตรงของครูเลย เพราะครูเป็นคนหนึ่งที่สร้างรายรับได้ เจ็ดแปด หลักต่อปีในการนวดหน้า ครูมาย่อยมาบอกรายละเอียดให้ลูกศิษย์ของครูหมดนะคะ ซึ่งคุณมีหน้าที่แค่มาเรียนและลงมือทำตาม รับรองค่ะสำเร็จเพราะลูกศิษย์ของครูหลายคนประสบความสำเร็จด้วยวิธีการนี้หมด แล้วบอกเลยว่าในยุคนี้ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีมาก เพราะช่วงในโควิดที่ผ่านมาเนาะครูธัญปิดร้านครูธัญก็ไปเรียนเทคนิคเพิ่มเติมมานะคะ เรียนเทคนิคเพิ่มเติมในเรื่องของการตลาดการปรับ mindset ครูธัญเอาความรู้ตรงนี้มาสอนลูกศิษย์ของครูหมดเลยค่ะ แล้วบอกเลยว่าเนี่ยลูกศิษย์ของครูเรียนไปแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สามารถ success ประสบความสำเร็จได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากสวยอยากรวย อยากที่จะใช้สองมือตัวเองในการทำธุรกิจนวดหน้ามาเรียนกับครูธัญได้นะคะ หรือว่าครูคะหนูอยากจะเปิดร้าน อยากจะเอาร้านตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ ทุกวันนี้ครูธัญเปิดสอนแล้วนะคะ เปิดสอนปั้นแบรนด์เป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจความงาม ครูธัญจะสอนสร้างโปรไฟล์ให้กับคุณนะคะ โดยการปรับลุคของคุณให้ดูดี ให้ดูแพง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ของคุณ แล้วก็สอนวิธีการพูดหน้ากล้องอย่างไร ให้คนรักคุณ ให้คนยอมจ่ายเงินให้กับคุณนะคะ ให้คุณกลายเป็นซูเปอร์สตาร์หน้ากล้องเนาะ แล้วก็สอนวิธีการในการทำเพจ เราจะทำแบบไหนอย่างไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ครูบอกเลยว่าครูจะดึงจุดดีจุดเด่นของแต่ละคนออกมาสอนเนาะ ตรงนี้เราจะเป็น private coaching ส่วนตัวเลย คุณจะมาเรียนแบบเป็นกลุ่มก็ได้ เพราะตอนนี้ครูธัญเปิดสอนแบบเป็นกลุ่มนะคะ เป็น วี ไอ พี กลุ่ม หก ท่านต่อคอร์สเท่านั้น อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากสร้างรายรับด้วย สอง มือของคุณ อยากทำร้านของคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์ มาเจอกับครูธัญได้นะคะ ครูธัญที่ปรึกษาธุรกิจความงาม ครูธัญสอนปั้นแบรนด์ ครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิต อยากสวย อยากรวย อยากสำเร็จ มาเจอกันค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์